สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะ บีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ ไม่จริงจังกันมากจนเกินไปนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างนะคะ บางส่วนบางช่วงบางตอนนะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ซีเรียสนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้พลังงานของคุณเป็นแบบไหนนะคะ แปดถ้วยนะ จะ Hierophant กลับหัวนะคะ และเด็กถือดาบนะคะ อืม ในตอนนี้นะ คุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่อยากที่จะคุยอะไรแล้ว ไม่อยากที่จะเจรจาอะไรแล้ว ในตอนนี้คืออยากจะเดินหันหลังออกมาจากความรู้สึกที่แย่ๆนะคะ อยากจะออกไปหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันอึดอัดนะ รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วมันทำอะไรไม่ได้แบบนี้ แล้วมันก็มีแต่ความคิดที่ลบๆ ทำให้สุขภาพจิตสุขภาพใจของตัวเองมันถดถอยลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่านะ ถ้าพูดเรื่อง ถ้าพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย บีก็ต้องบอกว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ถูกละเลยความรู้สึกมากๆ แล้วคุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ขอเดินออกไปจากตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เพราะรู้สึกว่าก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน สำหรับสถานการณ์ที่เจออยู่ในตอนนี้นะคะ บีมองว่าพลังงานของคุณน่ะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องของการงาน มันก็เหมือนกับว่าในตอนนี้น่ะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณทำอะไรไปแล้วมัน มันไม่ได้คิดให้รอบคอบอะ แล้ว แล้วมันทำให้งานผิดพลาด คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะขอพักสมองสักหน่อยนึงนะคะ รู้สึกในตอนนี้คือยังไม่พร้อมที่จะทำงาน บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ จิตใจของคุณค่อนข้างขุ่นมัวนะคะ รู้สึกว่าในวันนี้ไม่ ไม่มีความสุขเลยนะ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ เกิดจากสถานการณ์ที่คุณน่ะถูกเอาเปรียบทางด้านของความรู้สึกนี่แหละนะคะ เลยทำให้ทุกอย่างในวันนี้ดูแย่ไปเลยนะ อ่ะ เราไปดูพลังงานฝั่งของเขานะคะ หรืออีกในหนึ่งบางคนก็กำลังที่จะละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองรักมากๆนะคะ อืม อาจจะมีการเดินทางนะคะ เพื่อไป เอ่อ แสวงหา อนาคตของตัวเองอะไรแบบนี้นะ พลังงานฝั่งของเขานะคะ ราชาถือไม้นะ เด็กถือไม้นะคะ และสามไม้ อืม พลังงานฝั่งของเขาเป็นพลังงานของคนที่กำลังรอคอยนะคะ รอคอยโอกาสใน ในการเดินทาง รอคอยโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ รอคอยข่าวสาร ทุกอย่างเลยค่ะที่มาจากทางไกลนะคะ เพราะพลังงานฝั่งของเขาอะเน้นไปเรื่องของการงานนะคะ มันเหมือนกับว่าในตอนนี้น่ะเขากำลัง ตั้งใจนะคะที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จ แล้วเหมือนกับว่าเขาทำแล้วแหละ แต่กำลังรอผลตอบกลับที่มาจากทางไกลอยู่นะคะ หรืออีกในนึงก็เหมือนกับว่าเขาเองกำลังรอคอยการเดินทางที่จะมาเจอคุณ แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่มันเป็นช่วงของการที่กำลังแบบ กำลังจะลงมือทำอ่ะ แต่มันกำลังรอเวลาที่เหมาะสม เขากำลังมองหาโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ในช่วงนี้นะคะ เขาต้องการให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น พลังงานของเขาเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วเรามาดูซิว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของคุณนะคะ ที่ผ่านมานะ เป็นอย่างไรนะคะ The Tower มันมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันไปแล้วเหรอคะ มีการทำให้เกิดอาการรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์เนาะ The Magician นะคะ อัศวินถือเหรียญนะ สิบเหรียญนะคะ บีมองว่าบางคนเป็นครอบครัวกันไปแล้วนะคะ เอ่อ จดทะเบียนสมรสแล้วนะคะ เข้าพิธีตามศาสนาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ บีมองว่า มันอาจจะเกิดการทำให้การรู้สึกเสียอกเสียใจจนไม่สามารถให้อภัยกันได้นะคะ แล้วมันก็เป็นการเกิดขึ้นแบบกระทันหันน่ะ โดยที่ไม่มีใครทันได้ตั้งตัวนะคะ แต่จากที่บีเห็นตรงนี้นะ ก็ต้องบอกว่าในความสัมพันธ์นี้นะ เอาจริงๆแล้วค่ะ ความเป็นครอบครัวยังอยู่ ความรู้สึกเติมเต็ม ลดลงแต่ว่ายังลดลงไม่ทั้งหมดนะ เพราะว่ามันยังเป็นสิบเหรียญอยู่นะคะ คือความมั่นคงอะค่ะ บีมองว่ามันยังเป็นสิบเหรียญอยู่ ยังไม่หายไปไหนสักเหรียญเลยนะ แต่ความรู้สึกอะค่ะ หายไปแล้ว อืม ความรู้สึกหายไปแล้วนะคะ แต่สถานะยังคงอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอยู่ค่ะ ความเป็นครอบครัวยังอยู่ ความชัดเจนยังอยู่ แต่ความรู้สึกหมดไปนะคะ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วนะคะ จากที่เห็นตรงนี้น่ะ การที่คุณน่ะต้องการที่จะเดินออกไปจากตรงเนี้ย เพราะคุณรู้สึกว่าคุณก็คงรับไม่ไหวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ฝั่งของเขาเป็นฝั่งที่ต้องการที่จะพลิกสถานการณ์ทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมาดีขึ้น มันก็เหมือนกับว่าเขาจะทำทุกวิถีทางนะคะ ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ให้ดีที่สุด เพราะว่าอัศวินถือเหรียญอยู่ตรงนี้ The Magician อยู่ตรงนี้ พร้อมที่จะทำทุกอย่างค่ะ พร้อมที่จะแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่าง นะ บีมองว่าสถานการณ์ที่คุณเจอกันมาเนี่ย มันยากมากๆเลยค่ะที่จะรับมือ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเกิดจากเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคุณแต่ละคนนะคะ แต่จากที่บีเห็นน่ะ หน้าไพ่ตรงเนี้ยนะ มันมีการละเลยความรู้สึกกัน มีการอาจจะมีการทำผิดศีลด้วยก็เป็นไปได้นะคะ อืม แต่ส่วนใหญ่อะ พลังงานในวันนี้น่ะ เป็นพลังงานของคนที่ถูกต้องตามกฎหมายกันไปแล้วนะคะ มีความเป็นครอบครัวแล้วอาจจะมีบุตรแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่ก็มันก็มีบางอย่างนั่นแหละที่มันไม่ถูกต้องเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตาม แต่คุณก็ไม่ทันได้ตั้งตัวนะ อ่ะ แล้วมาดูซิว่านะคะ ในตอนนี้เนี่ย เขานะคะ คิดอะไรนะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะสิบไม้ สามถ้วย อืม สี่ดาบ มันเหนื่อยเนาะ Judgment นะคะ อืม แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ ราชินีถือถ้วยนะคะ ถามว่าในตอนนี้เขาคิดยังไงนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จากไพ่ห้าใบแรกที่บีเปิดขึ้นมาตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเขาเองรู้แหละว่ามันหนัก รู้แหละว่ามันเหนื่อย แต่ก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าในตอนนี้น่ะ มันจะกลายเป็นไปว่าไม่มีความสุข ความเข้ากันได้ลดลง ความสุขเริ่มลดลงไปนะคะ แต่การที่มีการนิ่ง การที่มีการเฉยนะคะ สำหรับสถานการณ์ในตอนนี้น่ะ มันเหมือนกับว่าเขานิ่งเพื่อตั้งหลัก เขานิ่งเพื่อพร้อมที่จะแก้ไขสถานการณ์ เพราะเขาเองนะคะ ยังคิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เขาต้องแก้ไขให้ดีที่สุด แล้วอีกไม่นานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถึงจุดจบ มันจะสิ้นสุดการรอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ตามผลบุญแล้วก็ผลกรรมที่คุณเคยได้กระทำกันมานะคะ ราชินีถือถ้วยยังชัดเจนว่าคุณน่ะยังเป็นหนึ่งในใจของเขา ถึงแม้ว่าที่ผ่านมา เขาจะทำให้คุณเสียใจเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ขึ้นอยู่กับกรณีของคุณนะคะ แต่ความคิดของเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขาเองนะคะ ยังมั่นคงในใจว่าคนคนนั้นก็ยังคือคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะแก้ไขสถานการณ์นะคะอ่ะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ อืม แต่มันก็ต้องขอเวลาเขาสักหน่อยนึงนะ เพราะเขาพยายามมากเลยค่ะ ที่จะทำทุกอย่างให้มันดีอะนะคะ เขาจะทำทุกทางเลยจริงๆนะ มองหาโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะมีทางเป็นไปได้ ที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ จริงๆค่ะ คนคนนี้นะคะ บีบอกได้เลยนะว่า เขาจะทำทุกอย่างจริงๆ ถึงแม้ว่าบางครั้ง คุณอาจจะมองไม่เห็นว่าเขาทำไหม คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลย เขาไม่เห็นจะแก้ไขอะไรเลย เขาทำแบบนี้เนี่ย เขาไม่รักเราจริงๆสักหน่อย แล้วเขาจะมาแคร์เราทำไม คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ แต่บีอะอยากจะบอกว่า จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะ บีเห็นถึงความพยายามของเขานะ แต่มันต้องให้เขาพิสูจน์นะคะ อืม The Empress เพราะคุณน่ะคือแม่ของลูกของเขา คุณคือพ่อของลูกของเขา ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณก็ยังคือคนคนนั้นที่เขาอยากจะเป็นครอบครัวด้วย ต่อให้เขาจะทำผิดกับคุณสักแค่ไหนก็ตาม ต่อให้เขาจะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจสักแค่ไหนก็ตาม เขาก็ยังหวังว่าเขาจะสามารถกลับมาอยู่กับคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่านะ เอาจริงๆแล้วน่ะ ปัญหาทุกอย่างนะคะ ที่มันเกิดขึ้นน่ะ ถ้าเป็นฝั่ง ถ้าเป็นฝั่งเขานะ ที่ทำให้คุณเสียใจอะ ยังไงเขาก็พยายามแน่นอนค่ะ เขาเสียใจนะคะ เขาเสียใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ เสียใจมากๆค่ะนะคะ เพราะเขาเองก็ไม่ต้องการที่จะให้เกิดสถานการณ์แบบนี้อะ แต่มันเหมือนกับว่า บีใช้คำนี้ได้ไหมอะ มันพลาดไปแล้วอะ อืม มัน มันก้าวไปแล้วอะ แล้วมัน มันจมลงไปแล้วอะค่ะ แล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าในตอนนั้นมันจมแล้วมันก็ยังถอนตัวไม่ขึ้น แต่ในตอนเนี้ยกำลังที่จะถอนตัวขึ้นมา หรือถอนตัวแล้ว สำหรับบางคนนะคะ คิดได้แล้วนะ คิดได้แล้ว เข้าใจแล้วว่าอะไรเป็นอะไร รู้แล้วนะ ว่าใครคือคนที่อยู่เคียงข้างเสมอ รู้แล้วว่าใครคือคนคนนั้นจริงๆ เพราะจากที่บีเห็นนะ เขาตื่นรู้แล้ว เขารู้แจ้งแล้วค่ะ ทุกอย่างนะคะ ที่ความดีของคุณน่ะ ที่คุณเคยได้กระทำในความสัมพันธ์เนี้ย มันทำให้เขาเข้าใจอะไรอะไรได้มากขึ้น แล้วมันทำให้เขาคิดที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้ดี แล้วจะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจอีกนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้นะคะ อ่ะ อีกสักห้าใบเนาะ เพราะเขาเสียใจจริงๆนะ เนี่ยค่ะ Temperance เขาอะถ้าอยู่ไกลกับคุณในตอนนี้นะ เพราะว่าไพ่อะมาเป็นคนทางไกลได้นะคะ อายุแตกต่างกันได้ เพราะมีไพ่เด็กขึ้นมานะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ ไม่ใช่คนทางไกลก็ได้นะ แต่บีมองว่ามันมีกำแพงใจอะกั้นอยู่ สำหรับบางคนไกลกันเพราะว่าต้องไปทำงานนะคะ รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองเราต้องไกลกันนะคะ เขามีเกณฑ์การที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์การที่จะเดินทางมาเจอคุณนะคะ มีเกณฑ์การที่เขาจะ ปรับทุกอย่างอะค่ะ ให้มันสมดุลระหว่างคุณกับเขามากขึ้นนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะบีมองว่าเขาจะพยายามจริงๆนะคะ อืม แต่เขาขอเวลาก่อนนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เขาทำให้คุณเสียใจใช่ไหม เขาก็กลัวว่าคุณน่ะกำลังตั้งดาบรอเขาอยู่ อืม เขากลัวว่าคุณกำลังตั้งดาบรอเขาอยู่ คุณจะคิดว่าเขาแบบไม่กล้าก็ได้นะคะ เพราะจากที่บีเห็นน่ะ คือเขาพยายามที่จะแก้ไข แต่ว่าบางครั้งมันก็ยังมีความกังวล เพราะคนทำผิดอะค่ะ ยังไงก็กังวลอยู่แล้ว เขาไม่รู้ว่าเขายังจะมีความหวังไหมในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะเขาทำให้คุณรู้สึกว่าหมดความศรัทธาในตัวของเขานะคะ แต่เขานะ ห้าเหรียญนะคะ เขาจะแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะต้องทำด้วยวิธีอะไรก็ตาม ทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะคะ อืม เขาจะยอมคุณนะคะ ไม่ว่าคุณต้องการให้เขาทำอะไรก็ตาม เขาจะทำในสิ่งที่คุณต้องการให้เขาทำ เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะ ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณได้ นี่คือความคิดของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะ เพราะจากที่บีเห็นตรงนี้นะ ต้องบอกว่าตัวของเขาของเขาเองนะคะ ยังไงเขาก็จะแก้ไขสถานการณ์จริงๆ เพราะเขายังมองว่าคุณคือคนสำคัญ เขายังมองว่าคุณคือคนคนนั้นจริงๆ คุณคือคนในใจของเขาคนเดียวที่เขาจะใช้ชีวิตด้วยนะคะ เพราะว่าในในในหน้าไพ่ตรงเนี้ยบีต้องย้ำนะว่าส่วนใหญ่เป็นกรณีของคนที่เป็นครอบครัวกันแล้ว ถูกต้องตามกฎหมายตามประเพณีแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอ่ะยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่นะ บีเอาพลังงานส่วนใหญ่เนาะ พอขึ้นมาครบเลยจริงๆนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตาม บีอยากจะบอกว่าเขานะคะ ยังไงก็จะแก้ไขสถานการณ์แล้ว ทำให้คุณน่ะเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเขาจะต้องพยายามสักแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะให้เขาทำอะไรก็ตามอะค่ะ แต่เขาจะพยายามเพื่อคุณนะคะ อ่า เรามาดูซิว่าคำแนะนำสำหรับคุณในวันนี้นะ คำแนะนำสำหรับคุณนะคะ ถ้าบีจะบอกว่าพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้อ่ะ มันมีพลังงานของรักแท้ด้วยนะคะ เพราะมันเป็นสิบเหรียญ มันมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่แน่นอนจากหน้าไพ่ของเราในวันนี้ แล้วก็เป็นพลังงานของการที่เป็น คู่ เวรคู่กรรมนะคะ แล้วก็คู่บุญคู่บารมีอยู่ในเวลาเดียวกัน เพราะยังไงอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้ก็ต้องได้ไปกันต่อนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณเหมือนกันนะคะ ว่าคุณจะไปกับเขาไหม หากิจกรรมทำร่วมกันนะคะ เมื่อได้กลับมาแล้วนะ สำหรับความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ อืม ถ้าได้มีกิจกรรมทำร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามนะ สำหรับบางคนเนาะ เป็นครอบครัวกันไปแล้ว มีบุตรด้วยกันไปแล้ว อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็หากิจกรรมทำร่วมกันนะคะ กับคนในครอบครัว เพื่อที่จะได้เป็นความทรงจำดีๆนะคะ เวลาที่เราต้องห่างไกลกันอะ เพราะบีมองว่าส่วนใหญ่อะอยู่ไกลกันนะคะ เพราะหน้าที่การงาน บางเรื่องอะค่ะ ถ้ามันไม่สำคัญอะ ก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้แล้วความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าไม่ต้องการเขาแล้วก็ค่อยๆถอยออกมาทีละก้าวก็ได้ค่ะ เพราะว่ายังไงอ่ะ คุณก็ต้องรักษาหัวใจของตัวเองก่อนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยอมไม่ได้นะ ยอมไม่ได้จริงๆ กับการกระทำของเขาก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะสำคัญเลยคือหัวใจของเรานะคะ อืม บางสิ่งบางอย่างก็ต้องพูดคุยกันด้วยเหตุผลจริงๆนะคะ ถ้าหากว่านะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ แล้วคุณไม่ต้องการเขาแล้วนะคะ เมื่อนะคะ ต่างฝ่ายต่างได้มีความสัมพันธ์ใหม่ๆ ก็ต้องยินดีให้กับ ให้กันและกันนะคะ มันจะดีมากที่สุดนะ อืม ถ้าคุณคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว มันคงกลับมาไม่ได้แล้วนะคะ ก็ยินดีกับเขาเนาะ ถ้าเขาเจอความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วคุณก็ได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้น่ะ คุณยังอยากให้โอกาสเขา คุณยังอยากให้อภัยเขา คุณยังอยากจะไปต่อกับเขานะคะ เมื่อเขากลับมาแล้ว เขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ก็รักษากันไว้ดีๆนะคะ เพราะว่าคุณทั้งสองคนน่ะ ที่ได้มาเจอกันก็เพราะว่าเคยได้ขอพรร่วมกันเอาไว้นะคะ บางครั้งก็คือนะคะ ใช้ใจสัมผัสนะคะ มากกว่าการใช้ความคิด ในกรณีของการใช้ใจสัมผัสน่ะ คุณลองถามใจของคุณดูนะ ว่าการที่อยู่กับคนคนนี้ ความสุขอะมีไหม ความทุกข์ล่ะ มีมากกว่าความสุขไหมนะคะ ลองถามใจของคุณนะคะ ลองถามใจของตัวเองจริงๆนะ เพราะ เพราะว่าไม่มีใครอะค่ะ รู้หัวใจของคุณเท่ากับตัวของคุณนะคะ เขาจะกลับมาให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณนะคะ อืม บางครั้งนะคะ กับบางเรื่องเนาะ เราก็ทำได้เพียงแค่ทำใจยอมรับเท่านั้น แม้ว่าเราจะไม่เต็มใจก็ตามนะคะ อ่ะ ไพ่สำรับนี้ก็แล้วกันนะ ทุกอย่างนะคะจะค่อยๆดีขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะ เพราะเอาจริงๆแล้วนะคุณทั้งสองคนน่ะเป็นคู่ที่แบบว่า เวลาที่มันอยู่ด้วยเวลาที่มันอยู่ใกล้กันอะค่ะ เวลาที่แบบรักกันใหม่ๆอะมันเป็นอะไรที่แบบใจมันเต้นแรงอะมันรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วมันรู้สึกอบอุ่นใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันรู้สึกมีความสุขในช่วงแรกๆนะบีมองว่าเป็นแบบนี้นะ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เมื่อกลับมาแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นความเสี่ยงอีกต่อไป เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อืม บางครั้งมันก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องมองอะไรให้มันหลายๆมุมด้วยนะคะ อย่ามองเพียงแค่มุมใดมุมหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้น่ะ ความรู้สึกมันจะยังไม่ได้ปลดปลดล็อกก็ตามนะคะ ความรู้สึกมันก็ยังมีกำแพงใส่กันก็ตาม แต่ในอนาคตอะค่ะ แต่ในอนาคตอะมันมีโอกาสนะคะ ที่จะปลดล็อกใจของกันและกันอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะมองไปแล้วเนี่ย มันท้อใจ มันรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้นะ พอไพ่ก็ขึ้นมานะคะ บอก บอกชัดเจนนะว่าในตอนนี้คุณเองก็เริ่มถอดใจอะนะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันยังมีโอกาสนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคุณจะไม่รับความยุติธรรมอะค่ะ นะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะต้องได้กลับมานะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ได้ดี ดีแบบปุบปับฉับพลันก็ตามอะนะคะ อาการบาดเจ็บในใจของคุณมันจะค่อยๆหายไปนะคะ อืม ถึงแม้บางอย่างมันอาจจะไม่ได้หวือหวานะคะ ถึงแม้บางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้แบบรวดเร็วทันใจอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้อะค่ะ นะ แต่บีมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณและเขาจะได้กลับมาดูแล ดูแลใจของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ พี่นางฟ้าสักหน่อยเนาะลบพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะ อะไรที่มันทุกข์ใจอะค่ะ ก็ไม่ต้องเก็บมามาคิดนะ ว้าว True Love คือตอนแรกน่ะ บีเห็นไพ่ตรงเนี้ย บีก็มองว่ามันก็มีพลังงานของ True Love แฝงอยู่นี่แหละนะคะ แต่มันก็แบบ มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่อะนะ เพราะว่าไพ่ที่ ที่เป็นแบบเป็นรักแท้มันก็ขึ้นมาแค่ใบเดียวไงเออ แต่พี่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นรักแท้ของกันและกันในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาไม่ได้ดูแลเอาใจใส่กันมากพอนะคะ ขาดความหวานนะ บางสิ่งบางอย่างมันจืดจางมันจืดชืดไปนะคะ ก็ต้องเติมเต็มส่วนนี้ให้กันและกันนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อและความศรัทธานะคะ ว่ารักดีๆนะคะ จะเข้ามาหาคุณนะคะคุณทั้งสองคนยังไงก็ต้องได้เปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความแตกต่างจากกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม อายุนะคะ คุณอาจจะมีความแตกต่างในด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ คุณเคยขอพรให้ได้มาเจอกันจริงๆนะคะเนี่ย ไพ่ออกมาแบบนี้น่ะทั้งตั้งแต่สำรับนี้แล้วเนาะ แล้วก็พี่นางฟ้าอีกนะคะ ช่วงนี้น่ะมันเป็นช่วงที่จำเป็นจะต้องห่างกันนะคะ แต่พอห่างกันไปแล้วเมื่อกลับมามันจะกลายเป็นรักดีๆที่มีให้แก่กันนะคะ อ่ะ ใบสุดท้าย คุณทั้งสองคนนะยังมี passion ต่อกันนะคะ ยังชอบกันมากๆเลยนะ เอาจริงๆ ถ้าไม่เกิดปัญหาไม่เกิดประเด็นกันขึ้นเนี่ย ความสัมพันธ์ก็ยังไปกันได้อีกไกลเลยค่ะ แต่เนื่องจากว่ามันมีพลังงานของรักแท้นะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเส้นทางมันต้องขรุขระแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเมื่อกลับมาแล้วความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสดีขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็จะจับมือกันไปแบบยาวๆเลยอะนะ โอเค เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ส่วนราศีนะคะ ราศีพฤษภ ราศีตุล ราศีกัน ราศีธนูค่ะ ราศีกุมนะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือ Random ของเราในวันนี้นะคะ บีก็เป็นกำลังใจให้นะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ